รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องวันที่ 5 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยวันที่ 5 กับกิจกรรมครบรอบ 5 ปีอันแรกมาแล้วครับร้านทำเค้กในที่สุดก็มาตอนแรกคิดว่าต้องรอเซิร์ฟเวอร์เปิด 14 วันก่อนกิจกรรมถึงจะมานะครับตอนนี้เนี่ยก็ดีใจไว้ได้แล้วว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดไม่ถึง 7 วันกิจกรรมก็มาเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่คนจะบิดไปกัน 647 เนี่ยก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับแต่พี่ไม่ไปนะ646 ยาวยาวยันลูกบวชครับเมื่อวานนี้ในไลฟ์สดตอนเย็นนะครับเราก็ได้ทำการสุ่มตั๋วแดงจนครบ220 ตั๋วแดงแล้วไปดูบรรยากาศการสุ่มกันว่าเป็นยังไงบ้างตัวที่เรามุ่งหวังในตู้ตั๋วแดงครับนั่นก็คือฟินิกแมนขอฟินิกแมนนะน้องเพราะว่าจะใช้คอเกียโรสเกียโรต้องการสายพลังอีกตัวหนึ่งตัวอื่นไม่ค่อยหวังอะไรเท่าไหร่นะทัดมาก็โอเคนะเปิดยาวๆมาลุ้นกันว่าจะออกอะไรไม่กระตุกแล้วโอเคนั้นพี่เปิดเลยนะ พี่ดำกับอัศวินได้ดีไรดีกว่าครับ อัศวินไหนเนี่ยอัศวินเป็นตัวคอดิอัศวินต้องดีที่สุด ภูริ3ตัวพี่ดำ2ตัวแทงท็อป4ตัวขอให้มันเข้าไอดีแกนะมาถึงม่วงเลยกู มาถึงฉันก็เล่นม่วงเลย ออกมาเป็นตัวอะไรนี่ ไม่ได้อะไรเลยจะเปิด220ตัวแดงนะครับเอาเกียโรสเกียโรไม่เอาปู่บอมขอครับใส่ตามะกระโดดต่อยอุกาบาดังโบ้มไปเลยเนี่ยป้ามมันเกิดกันปลากายแสงสีทองมาแล้วคนดูลุ้นกันว่าจะออกอะไรเฮ้ยมีแฝดของ SR ด้วยว่ารอกำลังเสริมหรือว่าดวลแพ้ชนะกับฉันซินและแม็กสายฟ้าพี่ก๊อตไปร่างแรกของกีกี้ไม่เอา นี่พี่ก๊อตร่างผอมเนี่ยเสื้อหลวมหมดแล้วเนี่ย กาโร่เข้าจะเล่นปีศาจยังไงนะปีศาจก็เล่นได้ด้วงก็ยังมีอยู่นะครับได้ออกจากคุกได้แทงท็อปไม่ได้หรอกไปกับพวกเราเถอะพาเจ้าไปค่ายโอ้โห น้อง พี่บอกว่าพี่จะเอาฟินิกซ์มาตามนัด
โดเนทเดี๋ยวนี้
โอ้โหขอบคุณยาดมนะ นั่นอันดับ
ให้ค่าเข้าวันละนิดวันละหน่อยอีก10 ปีคงจะได้เป็นราชาโดเนทบ้าง55
มาได้มาดูกันต่อครับเปิดยาวๆออกมาเป็นสีม่วงอล่างชาง หินพัฒนาปีศาจเอามาจากไหนก็กิจกรรมบาคุโกก็มีไงแม่งได้ฟินิกแมนเอามายืนอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรหรอกเอามายืนกันตายรับเอามายืนรับดาบของไอ้พวกไอ้อัศวินกับเพื่อนตัวอื่นอ่ะ มีประโยชน์มากนะตัวตายเกิดตอนเนี้ย บอกเลยแล้วก็เราได้มาแล้วไงแม่งดวงดีจัด นี่ถ้าได้ลูกแก้วนะ อย่างนี้ลูกแก้วพี่เพิ่ม rate ฟินิกแมนดีกว่าวะพี่ใช้ฟินิกแล้วก็คอจีนัสยื้อได้โคตรนานใช่ มันยื้อได้นานแต่ถ้าเกิดว่าตัว damage เราเป็นตัวที่ฆ่าอัศวินนะมันก็ตื่นมาฟันตัวนั้นอยู่ดีนึกออกปะเข้าเมื่อวานทันไหมครับแนะนำให้ซื้อ ID นะเฮ้ยเดี๋ยวนะหลังจากที่ออกฟีนิกซ์แม่งก็ไม่ออกอีกเลยเดี๋ยว ไม่มีออกเลยเหรอสะใจว่าเวลาพวกในแชทผิดหวังอะ <laughs> สะใจโจว่ามาแล้วขอต่อยอุกกาบาตหน่อยครับสีทองมาแล้วเอาตัวอะไรดีน้องขอเสียงหน่อยดิเอาตัวอะไรดี ขอโหดหน่อยทุกคนกำลังมองเรา <laughs> ปวดหัวเลยวะกู ภูริมีคนบอกภูริไม่ต่างแจ้ ยังดีผมได้ด้วงมา3ตัวแล้วพี่เอาไปเพื่อ แพ็คพระคัมภีร์คือแพ็คไหนครับแพ็ค39 บาทไงแล้วพี่ออกไปดูให้นะครับขอสุ่มก่อน นี่ใจคอจะให้แค่นั้นจริงเหรอเนี่ย ไก่ไปไหมน้อง เปิดกี่ใบแล้ววะ น่าจะต้องอีกโลนึงมีดำ133ทันกาโร่ UR ไหมครับโอ้โหกาโร่อีก5เดือนมาและเดือนละ80ใบคิดว่าทันไหมล่ะน้องลองนับเลขดูสินี่พี่เกลือยับเลยเนี่ยทำไมออกแต่สีม่วงเลยเนี่ย ภูริที่รักต้องมาขนมอร่อยกีกี้ได้พี่ดำ วันนี้สายฟรีจบเวลอะไรครับสายฟรีวันนี้ต้อง40เพราะว่าต้องลงดันของม่วงแล้ว พี่เล่นสายฟรีบ่อยเลยจำได้เดี๋ยวทำไมได้แต่ไก่วะ น่าจะเสร็จ quest แล้วล่ะ เปิด200ต้องมี SSR สักใบนึงนะถ้ามันน่าเกลียดเกินเปิดเป็น100ใบได้แค่2ตัวพี่ดำชอบออกจริงแม่งไอตัวแจกอะดันมาออกในนี้กูจะหลุดตัวแจกมาทำไมสีทองมาอีกแล้วน้องชายมาแล้วขอตัวแบกๆหน่อยทัดร่าง2หน่อยเป็นไรนะทัดซือมากี้แกมาอ่านดูถูกยานของพวกข้าเช่นนี้ใคร โอ้โห มาเพื่อปลด flicker สองทองเหรอมีอีกเหรอ เมื่อกี้ มีอีกทองใครอะฉันไม่ได้ปกป้องเรื่องอะไรเลยปกปิดเรื่องอะไรเลยเพียง เฮ้ยเสียอยากได้นี่หว่า เฮ้ยเสียอยากได้ เทส ขายต่อตัวเนี้ยเสียและตัวแดงที่ราชากีกี้ผู้นี้เลือกในการการันตีไม่ใช่ปู่บอมแต่เป็นเกียโรสตัวโหดแข็งตึงอันตรายสุดเท่ตัวนี้นะครับขอฉีกนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าเราจะเอาเกียโรสหรือว่าจะเอาปู่บอมก็ไม่ต่างกันยังไงยังไงก็เป็นกระสอบทรายให้ตัว UR อย่างอัศวินขับรถเหมือนกันคือโล่ปู่บอมนี่ไร้ความหมายเลยนะไก่แจ้จัดนะครับเมื่อเจออัศวินปาดต่อให้แก้ผ้าปาดยังชนะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ขอเลือกตัวที่ชอบหน่อยแล้วกันนะอยากเล่นแบบฉีกชาวบ้านเขานั่นคือเกียโรสเกียโรนะครับซึ่งเอามาแล้วเนี่ยถามว่าแรงไหมมันก็ drop กว่าปู่บอมหน่อยนึง <laughs> ในกรณีที่โดนจีนอสยิงใส่เข้าที่หน้าโดนวัคซีนแมนร่างสองฉีกเกงในมาเข้าเนื้อเน้นๆคือเรียกได้ว่าตัวละครในทีมเนี่ยตายหมดอะ แต่ถ้าเกิดเป็นปู่บอมใช้คอปู่บอมเนี่ยยังยืนอยู่ได้นะครับโล่จีนอสไม่ทะลุหรือว่าวัคซีนแมนร่าง2เนี่ยยังขวนไม่ทะลุเท่าที่ควรนะครับทำให้ยืนอยู่ได้แต่เนี่ยเข้าเนื้อเน้นๆเต็มเต็มเหนียงๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าเล่นแบบว่า safe safe ก็แนะนำให้เอาปู่บอมดีกว่าแถมการจัดทีมของเกียวรอสเกียวโรนะครับใช้สายพลัง3ตัวซึ่งก็มันเปลืองทีมไหมล่ะต้องมีสายพลัง3ตัวแล้วก็สายต่อสู้1นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจะเล่นเป็นเทคนิคเนี่ยหรือว่าสายอาวุธเนี่ยมันใส่ได้แค่อย่างละตัวอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับมันจัดยากแต่ถ้าปู่บอมอ่ะมันครบ4สายเลยที่บังคับอ่ะไม่ต้องมีสายพลังเยอะขนาดนี้แต่ก็เป็นการโชคดีของเราที่เราเปิดได้ฟินิกแมนตัวที่พี่หวังคลิปไว้พอดีว่าอยากจะได้เพราะว่าเป็นสายพลังนะครับจะได้ครบ3ตัวคอของเกียโรสเกียโรสำเร็จพอดีแล้วก็ฟินิกแมนเนี่ยสามารถรับดาบของอัศวินขับเคลื่อนไว้ได้บ้างนะฮะหรือว่าเป็นการยื้อความตายนั่นแหละ <laughs> ตายช้านิดนึงแต่ตายแน่นอน นะครับเพราะว่าอาจจะบอกว่ามารับ damage แทนก็ไม่ได้รับขนาดนั้นสมมติว่า พี่มีอัศวินขับเคลื่อนอยู่ด้านหลังเนี่ยวัคซีนแมนก็ได้วัคซีนแมนอยู่ตรงนี้ นะครับไอเนี่ยคอยรับ damage ของอัศวินขับเคลื่อนฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวัคซีนแมนเราเป็นคนที่ฆ่าอัศวินขับเคลื่อนได้ตอนมันฟื้นมาแม่งก็ตี วัคซีนแมนหรือว่าตีด้านเกโรเกโรนะฮะกรณีที่ฟินิกแมนอยู่มันก็อาจจะตีฟินิกเพราะมันติดด้านหน้า แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปฮะส่วนใหญ่ไม่จะตายก่อนวัคซีนแมนและตีทะลุไม่ย่อท้อกูจะหลุดนะฮะนี่คือแสดงความต่างชั้นของการตายเกิด กับไม่ย่อท้อได้ดีมากนะไม่ย่อท้อนี่โดนขับเคลื่อนปาดทะลุหมดนะครับแต่ว่าตายเกิดยังสามารถยื้อไว้ได้บ้างนะทีมก็หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับตัวต่อไปที่พี่จะเอาใส่ทีมนั่นก็คือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเสาร์นี้จะเป็น กาโร่ร่าง SSR บวกที่จะมาในกิจกรรมบาคุโกพี่จะเอากาโร่มาใส่นะครับแล้วก็ปั้นรอยาวๆรอกาโร่ UR น้องชายพี่นะครับหลังจากนี้เนี่ยตัวแดง เราก็จะไม่ค่อยสุ่มเท่าไหร่ละไว้สำหรับสุ่มในกิจกรรมหลักๆกันแล้วกันนะครับก็ดองไว้25ตั๋วแต่วันนี้มีเปิดตั๋วแดงด้วยนะครับในกิจกรรมครบรอบ5ปีมันเป็น quest เดี๋ยวพี่จะไปบอกว่ามันคืออะไรนะครับในส่วนของวงล้อนะครับวันนี้หมุนเอาของทองรัวๆเช่นเดิมหมุนจนกว่าเราจะมีดันของทองให้ลงนะครับเพราะงั้น7อันเนี่ยของทองไปเลยปั๊มแบบไม่ต้องดูโฆษณาเพราะเราเติมแพ็ค VIP 149 บาทขั้นเทพแค่100นิดๆเท่านั้นนะครับในส่วนของช็อกโกแลตวันนี้กดถึง152ครั้งกระป๋องม่วงกดถึงนี่เลย195กดเลยก็ได้เนี่ยนะเพชรมันเหลือ เปิด 2,000 บาทได้ 4,000 เพชรมาครับเพชรมันเลยเหลือนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วมีอะไรอัปเดตอีก พี่มีตั๋วม่วง อยู่เยอะมากๆเดี๋ยวหาวันทำคลิปนะเพราะว่าตอนแรกวันนี้จะเปิดตั๋วม่วงใช่ไหมแล้วก็รีวิวตัวเกียโรสเกียโรปรากฏว่ากิจ5ปีมาเราเลยมาดูกันกิจกรรมนี้ครับ ก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนมีอะไรบ้างไม่มีอะไรอัปเดตใช่ไหม ไม่มีนะครับเปิดนี่แล้วกัน เปิดดำโชว์แล้วกันเธอใครหลายคนอ่ะชอบถามพี่ครับเติมแพ็คที่พี่บอกมาหมดแล้วแพ็ค VIP แพ็คพระคัมภีร์แพ็คทัตสึมากิเอาเงินไปทำอะไรดีครับเงินมันเหลือในช่วงต้นเดือนครับประมาณวันที่1ถึงวันที่12เนี่ยหรือวันที่11เนี่ยมันจะมีแพ็คตัวดำ79 บาทมาซึ่งเติมขั้นเทพก็60กว่าบาทซึ่งคุ้มมากนะครับในราคา60 บาทแล้วเรามีโอกาสได้12ตัวดำเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยพี่จะมาลุ้นกันนะครับเราไม่มีเพชร140อยู่ในหัวอยู่แล้วมาลุ้นไปพร้อมกัน3 2 1กดไปเลยแล้วออกสิ่งที่ได้เพชรอีกแล้ว2วันติดกูจะหลุด โอ้ย มันช่างไม่คุ้มแล้ว มันช่างไม่คุ้มแล้วนะ เมื่อวานเนี่ยเปิดในไลฟ์สดก็เพชรครับอันนี้มาเพชรอีกแล้ว แล้วเปิดได้วันละหนึ่งแล้วเงินเหลือไหมเนี่ย ตั๋วส้มพี่พอไหมวะ แม่งจะต้องซื้อ support ด้วยนะครับเสาร์นี้ support ของ ซุยริว UR มาพี่จะซื้อด้วยอ่ะแต่ซื้อมูลค่า300อ่ะพอไหมวะ1คูณ5 500 500ยังพออยู่โอ้จะหลุดเกือบไม่พอนะครับเฮ้ยเซ็งจริงวะ มารีวิวกิจกรรมทำเค้กกิจกรรม5ปีครับร้านทำเค้กหน้าแรกเนี่ยจะเป็นบิงโกก็คือให้เอานม จะให้เราเอากระป๋องนมเอาค้างเหรอเนี่ยเอากระป๋องนมอันเนี้ยเวลากดใช้เนี่ยมันจะปลดล็อกบิงโกแต่ละกระดานซึ่งมีโอกาสซ้ำกันด้วยมั้งเห็นบอกว่าซ้ำกันได้เดี๋ยวเราลองเลยแล้วกันนะให้มาหน้า2ก่อน quest รายวันนะครับ quest รายวันก็คือเวลาเราทำ quest แต่ละวันเนี่ยนะฮะมันจะมีกำหนดอยู่ว่าทำอะไรบ้างมันจะได้ของตามที่บอกเดี๋ยวรับกดรับของกันอันนี้มาทุกวันเป็น quest ประจำวันรับของเสร็จหมดแล้วก็ดูนะว่าเราขาดอะไรไหมแล้วก็ทำให้เสร็จนะครับอย่างเนี้ยอัญเชิญพิเศษ5ครั้งพี่ถึงเก็บตั๋วแดงไว้ไงเดี๋ยวต้องไปอัญเชิญเพื่อเอากระป๋องนมด้วยนะครับนี้เราเอาขวดนมมาบิงโกนำโชคลองกดไปปั๊มได้เค้กมา50อ๋อถ้าเกิดเปิด1อันเนี่ยเราจะได้เค้กมาด้วยก็ดีนะครับเรามีอยู่กี่อันละเรามีอยู่2อันเองน้อยจัด อ่ะ มีได้ซ้ำหรือว่าอะไรเนี่ย หรือว่ากดเดี๋ยวนะ กดครั้งหนึ่งมันออกอันเดิมเหรอ มันจะออกจนกว่า20เนี่ยจะย้อนกลับมาเป็นศูนย์เหรอเดี๋ยวพี่ขอเอาอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอไปอัญเชิญพิเศษ5ครั้งก่อนพี่เอากระป๋องนมเพิ่มก่อน จะกด10ใบเลยดีไหมอ่ะก็กด10ใบไปเลยลุ้นไปเลยว่าจะออกอะไรนะครับไป rate up ไหมไม่เอาตัวธรรมดาพอ10ใบดูซิว่าจะออกอะไรอัญเชิญพิเศษวันนี้มาแล้วครับไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอกระโดดชาร์จพลังแล้วก็มีกระตุกจิตกระชากใจแบบนี้ตัวใหม่หรือเปล่าต่อยอุกกาบาตแล้วก็ไปประกายใส่ม่วงไม่ต้องลุ้น ไม่ได้ลุ้นอะไรทั้งสิ้น ดวงไก่แจ้ปานนี้ ออกมาเป็น มาแล้ว คอมบุ infinity นะเสร็จแล้วเราก็ไปดู quest เราน่าจะปลดล็อกได้อ่ะนี่อัญเชิญพิเศษ5ครั้ง ปลดแล้วนับกระป๋องนมมา1อันช่างมากมายอะไรเช่นนี้แล้วก็กดไปเลยปั๊ม ได้มา200เค้ก โอ้โห มันเปิดทีละอันจริงน้อง มันเปิดทีละอันจริงแต่แม่งดวงซวยว่ามันได้อันเดียวนึกออกปะ มันได้ไอ้อันนี้อันเดียวนะครับซึ่งถ้าเราทำเป็นแถบเนี่ยมันก็จะเหมือนบิงโกที่เราเล่นในแต่ละวันนั่นแหละมันก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับแต่ถ้าสำเร็จทำสำเร็จทั้งหมดนะฮะแต่ละแถวเนี่ยมันนับแถวแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็แนวทะแยงแบบนี้นะครับซึ่งทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย นี่เสร็จ1แถวจะได้โลโก้ครบรอบ5ปี3แถวได้ม่วงนะครับ6แถวได้การ์ดไอ้พวกการ์ด buff นะฮะไล่โจมตีอะไรพวกนั้นแล้วก็9แถวเนี่ยเป็นยัน9แถวนะ <laughs> เหมือนแบบเป็นหีบเปิดเลือกนะฮะการ์ด buff ซึ่งอันเนี้ยเป็นรางวัลใหญ่สำหรับพี่แล้วเพราะพี่คงไม่มีสิทธิ์ได้มือถือของ ไอ้กระบองเหล็กอะ กระบองเหล็กร่าง UR ครับน้องครับนะมาเป็นกิจกรรมแจกในร้านทำเค้กนี้ด้วยนะครับ อาวุธ3ดาวเอาไปเราก็ไม่มีตัวหรือเปล่าลองดูว่าสายฟรีได้ไหมนะครับแต่ว่ารางวัลที่พี่อยากได้คือเนี่ยทำ9แถวให้ได้สายฟรีน่าจะทำได้อยู่พยายามเก็บไปเรื่อยๆตาม quest ประจำวันนะครับ เนี่ย quest รายวันนี้มันจะรีทุกวันตอนตี 4มาแถวที่3ก็คือกล่อง ของขวัญเค้กก็คือให้เราจ่ายเงิน Pay to Win นะอยากได้กล่องนมเพิ่มก็จ่าย149บาทถามว่าแพ็คไหนคุ้มก็แล้วแต่กันเลยพี่ว่าเกลือเละเทะเนี่ยพี่ไม่เอาสักอันนึง แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งว่าสายเติมน้อยจะไปได้แค่ไหนนะครับใครอยากได้รวยทางลัด อยากไปถึงเป้าหมายเร็วๆก็ลองเติมดูแล้วกันนะครับ มาแถวที่4การ์ดอวยพรครับอันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินน่าจะมี2แพ็คเป็นแพ็คคลาสสิก กับแพ็คพรีเมียมแพ็คคลาสสิก349บาทถ้าเติมขั้นเทพเนี่ยประมาณ200นิดๆนะครับก็จะได้ของรางวัลตามวันเลยนะ7วันเนี่ยถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ7วัน700เพชรแถมมีเค้กให้ด้วยแล้วก็มีตัวเดินของกระบองเหล็กบวกกับวันที่7มีการอัพดาว2อันนะฮะหรือจะเป็นแบบพรีเมียม629ถ้าเป็นขั้นเทพประมาณ400กว่าๆเท่านั้นเองอันนี้คุ้มไปใหญ่เลยฮะเพชรเยอะมาก เพชร30กว่าเพชรป่ะใช่ไหม24วัน2,800เพชรและมีตั๋วม่วง5 6 7 8 8ใบตั๋วแดงด้วยนะครับก็แล้วแต่ใครจะเอาแล้วกันนะส่วนพี่เนี่ยไม่น่าจะเอาเพราะตังค์ไม่มีไปเรื่อยๆแล้วกันกิจกรรมนี้แต่มันก็น่าเปิดเนาะ349แล้วลองดูแล้วกันว่าจะซื้อไหมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราจะเห็นเค้กว่าเราเปิดบิงโกเนี่ยร้านทำเค้กเนี่ยมันก็ต้องได้เค้กถูกป่ะได้เค้กมาสะสมได้เท่าไหร่สามารถมาแลกของรางวัลได้ตามหน้านี้เลยที่เขากำหนดนะครับของรางวัลมีอะไรบ้างมีเงินนะมีไอ้พวกของพวกนี้ยิบย่อยเยอะแยะมากมายตั๋วม่วงไม่แนะนำนะตั๋วม่วงอ่ะหลังๆมันไม่คุ้มละ UR ดีกว่านะซึ่งมีนี่ด้วย ลูกแก้วของ กระบองเหล็ก UR นะครับลูกแก้วกระบองเหล็ก UR มีขาย3อันแต่ว่าหินปีศาจเนี่ยมีแค่1อันเท่านั้นน้อยจริงนะเพราะงั้นเนี่ยที่พี่เล็งไว้อยู่เนี่ยก็คือหินปีศาจหินฮีโร่นี่แหละนะครับเอาไว้ให้กับกาโร่ร่าง UR มันจะได้ไม่ต้องเปลืองในอนาคตเตรียมไว้เยอะๆเป็นดีแล้วก็อย่าลืมเอาไอ้พวกนี้ด้วยสำคัญเหมือนกันนะครับไอเทมจำเป็นในการหลอม การ์ด buff สีแดงนะครับแล้วก็มีพวกกล่อง การ์ด buff เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะหีบแผ่น แบบเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแผ่นอะไรเนี่ยคุ้ม3อันนี้พี่น่าจะเอานะอื่นไม่น่านะแล้วแต่สะสมนะครับกระบองเหล็กกิจการนี้มันแจกแค่1หินฮีโร่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยาก สายฟรีไม่น่าทำได้นะจำเป็นที่จะต้องมีทรัพยากรบ้างบางส่วนนะครับซึ่งกระบองเหล็กเนี่ยมันมาเป็นตัวขายอ่ะ เขาเรียกว่าแพ็คอะไรวะแพ็คขายตรงจากเมื่อก่อนเป็นเกรวินใจเกเรตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นกระบองเหล็กคิดสั้นเราสามารถเป็นเจ้าของกระบองเหล็กได้นะครับในราคาเท่าไหร่เนี่ย 2,800 บาทมีร่างแรกให้ครบแล้วแล้วก็มีกล่องเปลี่ยนร่างเป็นร่าง UR นะถ้าใครจะทำ part 2 part 3ก็มีในกล่องเมื่อกี้สามารถทำได้นะครับแถมอาวุธ3ดาวขายไว้ด้วยซึ่งเสียเต้แกจัดเรียบร้อยแล้วอาวุธ3ดาวก่อนที่กิจกรรมนั้นจะมาแกไม่รู้ว่ามีมือถือขายแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพอกิจกรรมมาเนี่ยกระบองเหล็กของแกแกทำเป็นอาวุธ4ดาวเดี๋ยวรอเลยจะบั๊กอะไรขนาดนั้นนะครับเสียเต้ตึงจัดๆนะครับอ่ะกิจกรรมก็เป็นประมาณละเช่นนี้ร้านทำเค้กเดี๋ยวเราจะรอกิจกรรมกระป๋องม่วงน่าจะไม่พลาดแล้วมาวันที่6นะครับก็คือวันศุกร์นี้เดี๋ยวลองเล่นกันเลยซึ่งกิจกรรมกระป๋องม่วง เห็นบอกว่ามี Dark Chai SSR บวกด้วยเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นอะไรนะวันนี้เป็นวันแห่งการทำขนมเค้กนะครับไปร่วมทำกันเลยนะของพี่นี่เกลือจัดเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เพิ่มทำอะไรอะทำภารกิจถ้าอยากจะได้เพิ่มอีกก็แพ็กกิจกรรมโอ้โหต้องเสียตังค์ กระป๋องนมเดี๋ยวนะวันนี้เปิดได้แค่3กระป๋องเพราะว่า quest วันนี้ไม่มีแล้วนะกระป๋องนมอะเมื่อไหร่ปีไหนมันจะครบวะเนี่ยโอ้อย่างเกลือเลย โอ้เติมทวินจะหลุดและในวันนี้ครับพี่อยู่ในอันดับที่18ของซาบ้าพลังลบอยู่ที่ 208,000 นะครับก็อันดับกิวเนี่ยอยู่อันดับ1แน่นอนเพราะกลุ่มผู้พุกกี้เรายึดหมดแล้วเหลือเจสันเนี่ยรอต่อแถวเข้ากิวอยู่นะแล้วก็ตอนนี้เราแทบจะยึดแล้วครูแบงค์มาหากีกี้ครูแบงค์ซื้อให้ดีเหรอเป็นครูที่ชอบการเล่นเกมครูแบงค์ซื้อเหรอใช่ครูแบงค์เดียวกันไหมเนี่ย น่าจะ ใช่นะครับขอบคุณมากเลยที่มาร่วมเล่นกับเรานะครับแล้วก็ เสียเต้ ยังที่1อยู่นะแบบขาดลอยพลังอยู่ 700,000 เห็นบอกว่าหมกด้วยอาจจะมากกว่านี้นะครับเลเวลในวันนี้พี่จบ46ตอนนี้มันอัดคลิปเนี่ยอยู่ตอนเช้าหรือจะมีพลังงานที่มาในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็ยังกดช็อกโกแลตไม่ครบนะครับ46ชิวๆก็สายพระคัมภีร์เอาเป็นประมาณนี้ส่วนใครเป็นสายฟรีวันนี้น่าจะได้ประมาณ 43 หรือว่า 44 ฝากเอาไว้ให้คิดรู้เรื่องอะไรตอนนี้ยอมให้กีกี้ไปก่อนอยู่ต่อหน้าราชากีกี้ผู้นี้แกจะไหวได้อย่างไร ขอลองหน่อยละกันเกียวโรสเกียวโรครับตัวพอสุดโหดของเราที่จะทำให้ลูกไฟของเราได้เป็น6ลูกแล้วก็มี boost damage ด้วยครับกระหน่ำมาด้วยบอมโคตรเท่เป็นไง ทีมเท่มาแล้วแล้วก็ boost ความเร็ว damage มาโดนปืนใหญ่สูญสลายหายวิ่งโดนเพียวๆไม่มีโล่บอมมันโดนเพียวๆครับแล้วก็เนี่ยโดนเพียวๆอีกแล้วแบบไม่มีอะไรกั้นนะเอามาเพราะใจรักโดยแท้นอนหมด ขอฉีกเกงใน เนี่ยของเรายังติดโล่บอมเห็นป่ะนะฮะมันต้องระเบิดถึงจะทะลุแล้วก็มาแล้วโจมตีเหนือขีดธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เห็นจีนอสไหม จีนอสก็ไม่ใช่ไม่ย่อท้อนะครับมันเลยไม่เป็นไรมันเลยยังยืนอยู่ได้มันยิงขึ้นฟ้ามาอีกแล้วแต่ว่าวักซินแมนโบร่างสองของเรามีไม่ย่อท้อน้องแล้วก็ ฉีกเกงในติดโล่ก็ไม่เป็นไรครับเรามีระเบิดที่ทะลุโล่อยู่แบะ แต่ถ้าเป็นคอเกียวโรเกียวโรเนี่ยเข้าเพียวๆเน้นๆเหนียงๆเต็มหน้านะเพราะฉะนั้นเอาบอมได้เอาบอมเถอะแต่พี่ใจรักเกียโรสเกียโรเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันวันนี้เป็นคลิปของวันที่4เมื่อวานนี้นะคนดู 5,600 คนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะเกิน 5,000 ก็ดีใจแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเกิน 5,000 นะช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดหัวใจช่วยกันดูให้จบด้วยกิกกี้จะได้มีรายได้พัฒนาช่องกันต่อไปนะครับมี 44 ความเห็นนะคนแรกบอกว่ารักเกกี้นะโคตรเกมึงเกกว่ากูอีกนะฮะเดสตินี่บอกพี่กี้ครับขอพรอันที่2เลือกอะไรดีสุดครับถ้าเอาจริงๆนะเอาไอ้การ์ดไอ้ที่มันอัพของแดงอ่ะไอ้การ์ดสีม่วงๆอ่ะดีที่สุดแต่พี่เนี่ยเอาของทองที่อยากเฉิดฉายน้องตอนนี้มีลูกแก้วอัศวิน SSR บวกแล้วก็มีอัศวิน UR ควรเลือกใช้ตัวไหนดีครับ TW นี่ดูคลิปพี่จริงไหมเนี่ยอัศวิน UR แก้ผ้าแม่งยังชนะลองเอาอัศวิน UR ไม่ใส่เสื้อผ้าสักทีนึงแล้วไปตบคนดินะแพ้ไอ้ถีบโคตรโกง <laughs> passive อัศวินจักรกล UR ทำอะไรได้ครับเกกี้ มันจะทำให้ block damage อ่ะ 60% นะครับโคตรแรงเลยโคตรแข็งโคตรตึงโคตรอันตรายตายแล้วเกิดมาเป็น ulti ได้4ทีอีกนะครับก็คือรวมแล้ว8ทีชื่อเขียวแล้วพี่กี้เฮ้ย แบ็คแคทชื่อสีเขียวเรียบร้อยนะครับเป็นสมาชิกช่องสมาชิกช่องจะมีชื่อขึ้นในทุกคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพยายามทำให้ชื่อขึ้นในไลฟ์สดด้วยเพราะงั้นเนี่ยสมัครสมาชิกเป็นการสนับสนุนได้นะครับก็แบ็คแคทเนี่ยมาตอนพี่ไลฟ์จบทุกวันเลยพี่สังเกตนะกีกี้ใส่เสื้อตัวเดิมมันเป็นสไตล์เสื้อดูดซับ รอด้วง UR มาพี่โดนแน่พี่ก็เอาเหมือนกันนะน้องทำไปเล่นไปโดนพี่นะเราอะ โหดจน FC บิดไปเซิร์ฟอื่น <laughs> FC แม่งสู้ไม่ไหวแม่งบิดหมดอะเปิดมากีกี้ก็ act เลยนะครับโอ้โหคนเรามันมีของเทพมันก็ต้องอวดกันหน่อยนะครับ นั่นมันแว่นกันแดดไม่ใช่เหรอพี่กี้นะแว่น act ครับอันนี้แว่น act เอามา act นอนๆนะครับคำว่าสูงแปลว่าสุ่มนะอันนี้อะไรเนี่ยเขาน่าจะเม้นผิดนะ ผมจะกลับมาเล่นเป็นครั้งที่4อย่าให้มีครั้งที่5เล่นยาวๆยันลูกบวชมากี่เซิร์ฟแล้วครับนะแล้วแกเม้นแบบนี้มากี่เซิร์ฟแล้วนี่ <laughs> เม้นแรกนะเกกี้เม้นแรกอะไรเนี่ยคนอื่นเม้นก่อนแกเยอะแยะคิดถึงพี่กี้มากครับไม่ได้ดูนานเลยฝากติดตามดูทุกวันด้วยนะครับน้องพิกซิก รอลูกแก้วตัวใหม่ในตั๋วม่วงดีไหมครับ นั่นน่ะดิ มันมายัง ลูกแก้วใหม่ในตั๋วม่วงมาหรือยังเนี่ยเห็นบอกว่ามาทุกเดือนไหมเหรอพี่ยังไม่เห็นนะว่าใคร แอคไปรอกาโร่เข้าเดี๋ยวรู้เรื่องกาโร่เข้าพี่ก็เอาแหม หนูก็เชียร์เกียโรสนะบอมเอามายังไงก็โล่แตกแต่เกียโรสเกียโร่ช่วย max HP แต่อัศวินเนี่ยตึงๆเลยเกียโร่เนี่ยช่วย max HP ก็จริงนะแต่มันไม่ได้ช่วยทันทีอ่ะมันต้องแบบโดนตีครั้งหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเลือดลดไปตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดก่อนถึงค่อยเพิ่มเพราะงั้นเนี่ยถ้าฮิตแรกอ่ะโดนเหนียงๆเข้าที่หน้าก็ตายเหมือนกัน <laughs> กิจกรรมแจกพี่ดำผมเล่นเซิร์ฟ646ถ้าผมเอาพี่ดำคุ้มไหมครับก็แบกทีมได้นะเอาจริงอ่ะแบกทีมได้ยังไงก็คุ้มนะครับถึงแม้ว่ามันจะ buff แค่ตัวเองไอตอนที่มันใช้ ulti อ่ะแต่ว่า passive ของมันในการบล็อกยังมีอยู่ ผมไปเล่นเซิร์ฟจีนมาครับแจกตัวโหดมากเลยแจกตัว UR กับ SSR บวกนะคนอื่นก็โหดเหมือนเราเข้าใจไหม หมัดมังกรเหินนภาคือของซีริล UR ครับกากกี้นะอากากกี้เหรอโดนนะ พี่กี้เซิร์ฟ636ผมสุ่มได้ลูกแก้วราชาอีกาสนายเนาะอิจฉาเลยอะ รอคลิปรีวิวพวก rune ทองอยู่นะครับให้พี่ได้ rune ทองก่อนเฮ้ยลูกแกนี่เติมมาเต็มกราฟเลยนะ <laughs> มีอัศวิน SSR บวกต้องแลกปู่บอมไหมครับไม่ต้องแล้วหรือว่าเอามาเป็นทีมที่2ทีมที่3ก็ดีนะถ้าเกิดว่าทำ quest ให้ครบ220แดงก็ดี พี่ครับตอนนี้ผมมีแฟลต UR กับอัศวิน UR แล้วก็ลูกแก้วกาโร่กับโบรอส SR บวกผมมีตั๋วดำ8ตั๋ว80ใบเอา UR ตัวอะไรต่อไปดีครับผมว่าจะเอาด้วงแต่กลัวไม่ทันกาโร่นะทันทั้งด้วงทั้งกาโร่เพราะกาโร่อีก5เดือนด้วงอีก2เดือน ผมเพิ่งกลับมาเล่นครับแต่วันนี้วันที่2ไม่ทันเขาละเจอกัน666อ่ะทำไมถึงคิดว่าจะเจอพี่666วะไม่ไปแล้วน้องนะฮะพี่ไม่ไปเซิร์ฟเวอร์666แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะเล่นด้วยกันก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้หรือว่าติดตามตามช่องก็ได้คุยกันในไลฟ์สดพี่ตอนเย็นก็ได้วันนี้ก็ไลฟ์สดตอนเย็นเจอกัน6 โมงเย็นนะ ราชาใต้ดินน่าทำไหมครับจะตก meta เร็วไหมครับไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ มันไม่เท่ด้วยมั้ง ถ้าอัศวินผมแนะนำคอเกียโรสเกียโรมันจะบวกเลือดทั้งทีมนะ อัศวิน damage เน้นเลือดไม่ใช่เหรอพี่กี้เน้นเลือดครับเน้นเลือด ว่ะอันนี้ความเห็นนี้มีผลนะ ถ้าจะเล่นอัศวินขับเคลื่อนน่ะใช้กาโร่เพราะว่าใช้เกียโรสเกียโรมันบวกเลือดอัศวินก็จะปาดแรงขึ้น มีเหตุผลแบบนี้อัศวินพี่แรงดิ เลือกถูกนะแต่ไม่ได้คิดไว้นะคำถามเนี่ย ไม่เอาการอัพของแดงแสดงว่าอีกไม่นานก็บิดแล้วของแดงมาเมื่อไหร่ เลเวลเท่าไหร่มีของแดงและตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่ โอ้ย การันตีม่วงผมเอาจิงโจ้จิงโจ้ได้ตอน90ใบแล้วดีใจด้วยนะครับ ล็อกลูกแก้วราชาใต้ดินไว้ได้ราชาทะเลลึกดีแล้วจะบอกว่าราชาใต้ดินอ่ะมัน damage แรงใช่ไหมแต่มันสู้ UR ไม่ได้อยู่ดีแต่ราชาทะเลมันยัง support ตัว UR ได้ ผมได้หินแฟดอะตอมิกโกแต่ไม่มีตัวสักตัวนะจบจัด วันนี้จบเวล39เติมพระคัมภีร์วันนี้พอจะตามทันไหมครับทันครับดีกว่าผู้ไม่เติมแน่นอนนะฮะ ผมเล่นเซิร์ฟเดียวกับพี่กี้แต่เพิ่งเล่นวันนี้ตอนนี้พลัง 20,000 top เซิร์ฟทันไหมครับไม่ทันครับยังไงก็ตามไม่ทันมันช้าไป เฮ้ยแฟนแพ้ท้อง ผมไม่เอาด้วงแล้วเอากาโร่ดีกว่าเหมือนหมาป่าเดียวดายเลยครับพี่เอาด้วง part 1กาโร่ part 2รู้เรื่องโดนตบยาวๆ